สบายดีสบายดีตอนหาหกโมงจุเจ้าสบายดีเด้อผู้ติดน้อยลอยลีลาไปเลยใส่เบิ้งเกิบใหม่นะ ใส่โอ้ยงามแต่เด้เกิบใหม่จุเจ้าพอมันซื้อเกิบใหม่ให้เจ้าสิไปใส่
ไปกินหมักเล่น
เก็บมักเล่น เจ้ากินจะว่ามักเล่นฮะ ฮะ บอกกินได้จุเจ้าทิพน้อยลอยลีลาก็บอกกินมักเล่นแม่ก็บอกกินได้หักใส่ขัวใส่หยังหาขาดบ่ได้
แม่นี่
หมากยังนะลูก
หมักเล่น
เอ้าบอกกันนะนะบ่าวนะสาวนะแม่ มาเก็บมักเล่นเด้อ
กินหมักเล่นนะพี่น้อง
โดยโอ้ยเก็บเก็บเก็บไปทิพน้อยเก็บฉันเจ้าเอ้ย โอ้จอมยุทธกะเล่นน้ำก้น โอ้ ไอ้จอมยุทธกะจอมยุทธ <laughs> เก็บลูกแกเอาตัวแดงๆเด้อ เอาสีแดงโดยแดงแดงเอาตัวแดงลูก
แม่ตัวแดง
คอยคอยมันสิฮัก
ตัวแดงคือหลาย
หลายแล้วมันสุกแล้วเนาะ มันสุกเลยเก็บเก็บ
ยังมาหมดอยู่ได้ปุ่น
ยังบ่หมดแนมเบิ่ง
อยู่ในปุ่นปุ่น
คอยคอยระวัง
นี่แหละ
นะจับเอา
หมักแดง
เอาเอา หมดแล้ว
ยัง
ฮ่าฮ่าผู้อยู่ในผู้ลูก พี่พี่เบิ่งป้าอยู่พี่ชุมเจ้า พี่นาง พี่อยู่ในพี่ป้าพี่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 อืม
โอ้
เก็บลูกเก็บ เอามาเลยมาแดงๆนะสีชมพูกับเก็บมันเลยคอยเสร็จฮะเอาเก็บนะแม่ ไปเมียน เก็บเก็บเก็บ
อ้าตบ พี่น้อง มีบักหลายๆนะพี่น้อง
มากระลายบ่นี่เด้มานี่เด้นี่อยู่ในนี่ ว้าวมากระลายบ่ลูก
พุ่นพุ่นไอ้พุ่นแม่
เอ้าแม่นบ่
ไม่ หลายขนาดนี้
ป้าทางในบ่จ้ะบ่บ่ไม่ใช่เอาออกให้อยู่ใน พี่เอานี่นี่ อ่าเด้เด้เด้ เด้บ่ระวังฮะเด้เด้เจ็บ บอกให้มาเก็บมาเล่นไปเล่นไปใส่อ่างน้ำแล้วบัดนี้ เอากระตามาใส่พี่พี่พี่ อืมได้หลายเติบได้ประมาณครึ่งโลได้บ่นาง หมดแล้ว
ยังกัน
เด้หน่วยนะอยู่น่ะเขาจะคือบ่เก็บลูกโอ้โหในผู้อ๋อยังอยู่ในผู้แน่มึงดีๆแม่
นั่นนี่
ได้โอ้ยเก่งหลายเจ็บเอาลูก
ลูกน้อย
อ่าในใส่เบิ่งดูอืมได้หลายเติบสดๆจากก้นต้นเลยชุมเจ้านี่ผู้ใดมากินคอยหาบ่ปานใด เอาไปแล้วบัดนี้สิไปลิ้นเว้าแล้วบัดนี้ ห่านเว้าเพิ่นไปไป หมดแล้วชุมเจ้า
ไม่ว้าว
หมดแล้ว มึงนี่ฮะ พังนางตู่ข่อยงามงาม ดอกไม้ข่อย ข่อยลิ้นบ่เป็นเด้อลิ้นแล้วเด้อให้อีปลาผู้เด้อข่อยลิ้นบ่เป็นไปลิ้นโลดผู้ อ้าวขาดเห็นแล้วนะ
อีป้าไม่เห็นว่าวแล้วแน่
<laughs>
อีป้าไม่เห็นว่าวแน่
อืมเจ้า ในผักขมข่อยถิ่มลงนี่ก็เป็นอยู่เด้งามอยู่เด้ หัวผักบัวค่ะเป็นอยู่ได้แต่จะหัวเป็นแนวละน้อย ฮ่า ต้นอันนี้ มักเพชรข่อยกำลังงาม ข่อยลกถิ่มมาแหละพักอะนะบอกผักบงเหงามันข่อยเอามักมักเพชรมาใส่เบี้ยมักเพชร <laughs> ข่อยกล้าเบี้ยผักคะบางเนี่ยรอดตายอยู่ต้นเดียว นี่ซุมเจ้าต้นขนุนที่ข่อยเคยกล้าตอนน่ะ เห็นบ่ ใหญ่เลยนี่ต้นใบขี้หูดข่อย อืมต้นขนุนปีหน้าปีหน้า ฝนปีสิมานี่จักสิเอาลง อืมได้หน่อยหนึ่งงามๆเนาะ ปะข่อยสิพาเลาะไปเบิ่งหมากอะนะ หมากมายังเกาะ พุทรา ไม่ใช่พุทราจีนเด้ออันนี้พุทราลาวอยู่ที่ประเทศลาวพุทราหมากพุทรายังบ่สุกอยู่เลยค่ะ กำลังเป็น บรรยากาศยามเย็นถ่ายบรรยากาศอากาศลมเย็นเย็นชุมเจ้า อากาศแบบสดชื่นสดชื่นเลยนะ อันนี้ข่อยสิเก็บเอาแนวเมียนก็ทิศหน้าข่อยสินะ สิเอาในมันเมียน เป็ดข่อย เบี้ยเบี้ยบังเพชรข่อย เป็ดอันนี้ <laughs> เป็ดกำพร้าโตเดียวสุมเจ้าหั่นดิ นี่เป็ดกำพร้าโดดเฮ้ย อันนั้นตุ้มเป็ดกำพร้าโตเดียว บ่มีเมีย อ่าเฮ็ดอีสังอันนี้สุมเจ้า เฮ็ดจังอันนี้เพราะว่าอยู่ผัวข่อยถามว่าเฮ็ดอีสังอันนี้ อืมเฮ็ดคือเฮ็ดคอนถังเนาะ แต่เฮ็ดคอนถังอีหยังแบบนี้เฮ็ดสีดำบ่แม่นแล้วบ่แม่นแล้วเฮ็ดพี่เบื่อสุมเจ้าเอ้ยเฮ็ดคอนถังมันต้องสีขาวเนาะ เกิดอยู่ในนี่ใกล้ๆเหงาหมากลำไยนี่ ว้านานพักจุมเจ้าเอ้ย พักอันนั้นนะเฮ็ดนานพักสองผัวเมีย นานพักกำผ้ากำพลอยเบิ่งเนี่ยฮะ ขุด ขุดยังบ่ได้แล้วเลยโพ พงโยงเข่งเยงนี่ ตามมีตามเกิดพี่น้องเอ้ยเฮ็ดนานพักกับเบิ่งเนี่ยฮะผัวข่อยขุดก็ยัง ยังแปลงบ่แล้วอยู่ แล้วปานใดสิได้กินละหมู่เขาแลจนหวานจนได้กินจนไปขายโตหากับขุดนานพัก แต่อย่างหัวนี่ต้นตะขบใหญ่ข่อยสุมเจ้า ต้นตะขบใหญ่ข่อยซื้อมาแต่มุกดาหารนี่กำลังออกใบตะขบใหญ่ข่อยซื้อต้นสองร้อยแปดสิบบาทนี่ ติดเสย ต้นคนไทยเรียกต้นตะขบใหญ่คนลาวเอิ้นหมักเบนหมักเบนเวลาเขาห่อเข่าสลากห่อเข่าประดับดินแล้วเขาสิใส่หมักเบนนั่นเองหมากมนๆดำๆเวลามันสุกมนๆดำๆมันเด้ซุมเจ้า ตะกี้ข้อยก็บ่ฮู้ได้ต้นตะขบใหญ่ข้อยบ่ฮู้เลยว่าต้นหยัง มาแล้วนะคนขายเขาว่าหมักเบนหั่นเด้บ้านเฮาเอิ้นหมักเบนอ้าวแม่นซะบ่ ข้อยเป็นคนมักกินได้หมักเบนน่ะข้อยก็เลยซื้อเอาต้นหนึ่งเจ้า มันแพง มันแพงข้อยก็เลยซื้อบ่ได้หลายว่าบ่หลายก็หมดพันปลายมื้อน่ะซื้อต้นไม้มาปลูกอยู่อะนะมุกดาหารน่ะมื้อตัวไปมุกดาหารนั่นแหละ นี่ถึงเจ้าต้นกฐิน บ้านข้อยเอิ้นหมากกฐินเด้อนี่เด้อหมากกฐินบ้านข้อยเอิ้นแต่บ้านถึงเจ้าเอิ้น ต้นอิหยังข้อยบ่ฮู้แต่หลายท้องถิ่นก็เอิ้นสิบ่คือกันจุมเจ้า หมากกฐินพันธุ์ หมากกฐินพันธุ์นี่หมายความว่าจังไดหมากกฐินพันธุ์ก็คือมันหมากใหญ่ๆเป๋ๆแหมมันบ่คือหมู่หมากใหญ่ๆนี่น่ะ ใหญ่ๆงามๆ ข้อยเก็บไปให้อันน่ะลูกค้ากินตำหุ่งก็หลายเทื่อเติบ นี่งามๆจุเจ้าตำเมี่ยงก็คือสิแซ่บ หากบ่คิดอยากปานใดก็เลยบ่ได้ตำมื้อหน้าเด้อติดหนี้เดี๋ยวสิตำเมี่ยงเมี่ยงสู่กิน นี่พุทราข่อยชุมเจ้า พุทราพุทรา มีหยังลูก ต้นพุทราเห็นบ่หมากพุทรานี่ จักหน่อยมันสุกกินส้มชุมเจ้าเอ้ยนี่ พุทรา
มันใหญ่
ไสใหญ่ในไสลูกยังบ่ทันสุก
นี่
มันสุกชุมเจ้าซีมมันก็กรอบๆนะ อืม
อร่อยปะ
ชิมเบิ่ง ชิมเบิ่ง
คมปะ
ยำเบิ่ง แซ่บบ่ลูก แซ่บบ่
ครับ
แซ่บทีมน้อยมาแซ่บ มันบ่ฝาดชุมเจ้า
ต้น
แบบมันแซ่บนะหน่วยน้อยก็แซ่บได้นี่แซ่บแซ่บ จังหน่อยมันสุกนี่มันเบ่งอยู่ยังไงจังหน่อยมันสุกนี่แห้งแซ่บชุมเจ้า พุทราพอได้กินเด้อปีนี้เป็นหลายเด้อ อืม กรอบๆบ่แล่นลูก ฮิง อืมอืม มันยังไง ง่ายง่าย อืม พุทราอยู่หน้าบ้าน โอ้ บรรยากาศ ตอนค่ำๆ ตะเวนกำลังจะตกดินพี่น้อง ท้องฟ้างามงาม อืม จอมยุทธ สองพ่อลูก <laughs> เล่นว่าอย่าแล่นลูก ไปให้มันขึ้นเองแล่นพี่จะสิล่มหอม อย่ามัน
พอลูก
อ๋อ ตัวสิแล่นไปเรื่อยๆก็เมื่อยแล้ววะ
มาได้ไหม
อืม มัดเมี่ยน
มัดทั้งมีลม มันบ่มันบ่ติดลมแล้วมันเพแล้ว
นี่ ต้น หมากฝรั่งข่อย
เขายังไม่ได้กินเลย
เขาบอกว่าปีแรกให้เด็ดถิ่ม บ่ให้มันเป็นหมากให้มันใหญ่กว่านี้ก่อน
แม่ลองบีบดู แม่ลองบีบดู
บีบยัง
นี่มันยังบอกแกะ
มันยังเลยนี่ฮะ
มันกุ้ง
เอามาแต่ใส
เพราะมันอยู่นั่นมันยังไม่ได้กิน
เอ้า ลูก เห็นแล้ว จักบ่ฮู้คนบ่ฮู้
มันกุ้ง
ไปเก็บเอาไปสั่งหมึกกุ้งนี่เฮ้ย
ตัวชีวิตกินอะไรตัวเจ้าเอ็นก้อนห้าวนี่
เจ้าของไผ่
กุ้ง
เพิ่นเก็บเอาในหน้าของบ้านนะหมึกบานนะเด้
ลูกหวาน
เห็นแล้วเห็นแล้ว
แกแน่
ไผสิฮู้เขาบ่ฮู้จักบ่ได้บ่ได้พี่เบื่อได้ลูกเขาถิ่มนะจะไปเก็บกินทั่วที่เด้อ
แม่แกแน่ อ่ามันยังไม่ได้กินตัวโชว์เห็นป้อนเอาเลย
เก็บเงินเก็บคำพู เข้มเห็นเงินเห็นคำเลยเก็บเอาอะนะฮัน
แม่อยากกิน
โอ้ยเขาบ่เคยกินนะ
เขาเคยกิน
ฮะไปเบิ่งให้อีปลาเบิ่งให้ ไปข่อยบ่ฮู้
มันคือแม่ว่าคือเมื่อกี้นี่ได้
หมึกหวานน่ะ
แม่น
นี่ฮะ
อืม
เพิ่นออกไปเมื่อกี้นี่จุมเจ้าเพิ่นได้เก็บเบิ่งเบิ่งแม่สิเบิ่งก่อน
เป็นหมึกกุ้ง
หมึกกรุบ
หมึกกุ้ง
เจ้าของไผเฮ็ดเหียไปผู้ไปกินอยู่เฮือน
โอเค
ไปยังไปเมื่อจุมเจ้า บรรยากาศตอนตะเวนสิตกดิน
มันก็จะตกแล้ว
อากาศดีดีจุมเจ้าให้จำเจ้าเบิ่งวิว
ลุงต้อย
งามงามนี่
ลุงต้อย
มาเด้อมาลิ่นมาเที่ยวมายามเฮือนทิพน้อยลอยลีลาเด้อ ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ช่องทิพน้อยลอยลีลาในเด้อ
กุ้งเขายังไม่ได้แกะ
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องทิพน้อยบ๊ายบายเนี่ย
บาย
บ๊ายบาย
ไม่แกะอะไรอยากกิน